ห้า คนดังโดนโควิดเล่นงาน อันดับที่หนึ่ง อาเล็กธีรเดช สำหรับพิษโควิดนี้นะคะ ก็ทำพระเอกหนุ่มอย่างอาเล็กธีรเดชเครียดหนักอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยเมื่อช่วงโควิดระบาดเมื่อกลางปีที่ผ่านมา ก็ส่งผลต่อเศรษฐกิจมีหลายกิจการเนี่ยที่ต้องปิดตัวลง รวมทั้งกิจการร้านอาหารเนื้อย่างของหนุ่มอาเล็กด้วยนั่นเอง แต่เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่เข็ดนะคะ ขอนำไปเป็นบันไดให้ก้าวต่อไปดีกว่าค่ะ อันดับที่สอง บิ๊กสรุตมาถึงคิวของนักแสดงหนุ่มขวัญใจชาวเน็ตนะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เจอพิษโควิดเล่นงานอย่างจัง โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้โพสต์ภาพรถคู่ใจ พร้อมบอกเล่าเรื่องราวว่าเขาเนี่ยได้ตัดสินใจขายรถคันนี้ทิ้งไป เพราะไม่สามารถแบกภาระผ่อนต่อได้ไหว พร้อมไม่โทษใครหรืออะไร เพราะว่าทุกคนล้วนได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นค่ะ อันดับที่สาม นิววงศกร มาถึงคิวของพระเอกหนุ่มสุดฮอตอีกคนนะคะสำหรับหนุ่มนิว โดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดใจว่าเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้เจ้าตัวได้รับผลกระทบหนัก ถึงขั้นเกิดอาการนอยกันเลยทีเดียวค่ะ โดยช่วงโควิดระบาดหนุ่มนิวก็ไม่มีงาน ไม่มีรายได้เข้ามา เลยต้องตัดสินใจขายรถมอเตอร์ไซค์สุดโปรดไปถึงสี่คันนั่นเองค่ะ อันดับที่สี่ ไดไดอาน่า สำหรับซุปตาสาวสวยอย่างไดไดอาน่านะคะ ก็ไม่รอดเจอพิษโควิดเล่นงานกับเขาเช่นกัน โดยเจ้าตัวเนี่ยเมื่อไม่มีงานละคร ไม่มีงานอีเวนต์ สาวไดก็เลยขอนำภาพของเก่าที่เก็บไว้อย่างกล้อง MacBook iPad ไฟสตูต่างๆนะคะ มาขาย รวมทั้งยังรับงานแปลงานกราฟิกอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเมื่ออาชีพด้านหนึ่งหยุดชะงักก็ขอนำความสามารถด้านอื่นๆมาเลี้ยงชีพกันต่อไปเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ อันดับที่ห้าค่ะ จ๊ะอาสยาม มาถึงคิวของนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บนะคะ โดยหลังจากโควิดระลอกแรกได้บรรเทาลง เจ้าตัวก็กลับมามีงานร้องเพลงมากขึ้น ทัวร์คอนเสิร์ตรับทิปอย่างถล่มทลายค่ะ แต่ว่าช่วงที่สองกลับมานะคะ ในโควิดรอบนี้ทำเอาสาวจ๊ะถึงกับเครียดหนักอยู่ไม่น้อย เพราะว่าเธอนั้นถูกยกเลิกงานแบบรัวๆเลยทีเดียว
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ